กว้างก็สิบสองเมตรสูงเป็นห้าเมตร
นี่ก็คือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งจังหวัดอุตรดิตถ์
พระบรมธาตุที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับขอเชิญเข้ามาด้านในมีหลวงพ่อ หลวงพ่อผังเมืองหรือเรียกชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อประธานเข้าครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่ข้างในนะครับท่านไหว้สักการะใจเลย มีความความขลังที่เคย
นี่ก็คือองค์พระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ
ถ่ายรูปเปล่าถ่ายให้ ถ่ายฝากพี่โก
โอ้โห ไม่ไม่ตัวเต็มจอ ถ่ายไหมเปิ้ล
ทำไมไม่หล่อหรอกสิ
จะเห็นว่ารอบๆผนังของวิหารแห่งนี้ นะครับ เยอะเดินไป จะเห็นว่า ฝาผนังเป็นเรื่องราวของทองครับ ทอง ก็ คือทำฝาผนังที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแห่งนี้ก็จะสอดคล้องกับ ตำนานของเมืองทุ่งยั้งว่าเป็นเมืองของท้าวสังมนครับซึ่งเป็นบิดาของเป็นพระบิดาของธิดาทั้งเจ็ดของ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของเขาก็คือรจนาครับ ก็จะเห็นว่าจะสอดคล้องมีที่สอดคล้องกันหลายแห่งที่ยืนยันถึงตำนานเรื่องเมืองเมืองของเมืองสังทองนะครับ